สวัสดีค่ะ ค่ะ พวกเรามาจากซีรีส์เรื่องฟางเล่นไฟค่ะ มุกพิชนาค่ะ รับบทเป็นเปรี้ยวค่ะ
นินชัชยาค่ะรับบทเป็นอ้อนค่ะ
วินธนัทครับรับบทเป็นชินครับ
ณนนท์เรืองเดชครับ รับบทเป็นแท็กครับ
แบงค์จักริดครับรับบทเป็นโก้ครับครับสำหรับ character ของโก้นะครับโก้เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเจ้าชู้ครับผมแล้วก็เป็นคนที่ ชอบในเรื่องของความเร็ว หรือว่าเป็น วีรบุรุษนักบิดก็ว่าได้ครับผมหรือเรียกอย่างว่าง่ายๆ ก็คือเด็กแว้นนั่นแหละครับชอบความท้าทายครับ character ของโก้ก็ประมาณนี้ครับผม
ครับสำหรับผมนะครับแท็กครับเป็นนักดนตรีครับผมแล้วก็แท็ก นิสัยส่วนตัวเป็นคนอารมณ์ดี เป็นหนุ่มอารมณ์ดี เป็นคนที่ไม่ค่อยสุงสิงกับใคร ไม่ค่อยอยากจะมีปัญหากับใคร แต่ปัญหาจะเข้ามาหาแท็กตลอด จะมีแต่เรื่องราวที่คนอื่นนำมา
ค่ะ ส่วนเปรี้ยวนะคะ เป็นเด็กผู้หญิงที่แรงๆ เป็นเด็กต่างจังหวัดคนหนึ่งนะคะ พ่อแม่ก็ไม่ได้รวยไม่ได้จน แต่ว่าเป็นเด็กที่สู้งานสู้ชีวิตมากค่ะ แล้วก็เป็นคนกล้าได้กล้าเสีย มีความมีจริตจักร้าน แล้วก็เป็นคนที่ทะเยอทะยานในเรื่องของการทำงานนะคะ แล้วก็ตามหารักแท้ค่ะ
ส่วนอ้อนนะคะก็เป็นเด็กธรรมดาเหมือนกันเป็นเด็กต่างจังหวัดที่พ่อแม่เขาจะมีความแบบกดดันลูกให้เฮ้ยผู้หญิงที่ดีเป็นยังไงอ้อนก็ต้องทำตามแล้วก็คาดหวังว่าเฮ้ยการที่เราเป็นผู้หญิงที่ดีแบบเนี้ยเราจะได้ผลประโยชน์จากผู้ชายอะไรประมาณนั้นก็เป็นคนที่ดูเรียบร้อยดูใสๆแต่ใช้ความใสความเรียบร้อยเอาประโยชน์จากผู้ชาย
ครับผมส่วนผมรับบทเป็นชินใช่ไหมครับฐานะค่อนข้างร่ำรวยพอประมาณครับเพราะเป็นหลานเจ้าของรีสอร์ทภายในเรื่องใช่ไหมครับส่วนนิสัยส่วนตัวก็ผมคิดว่าค่อนข้างเป็นคนที่เต็มที่กับหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักเรื่องหน้าที่การงานหรือแบบเรื่องผู้หญิงสมมุติถ้าเราโฟกัสไปที่อะไรแล้วเราก็จะเต็มที่กับสิ่งนั้นครับผมในบางครั้งก็อาจจะแบบสุดโต่งไปนิดหนึ่งในบางเรื่องด้วยครับผมโดยส่วนตัวผมก็ถ้าบรรยากาศในกองก็รุ่นพี่ให้คำแนะนำเพราะผมถือว่าผมเป็นเหมือนแบบนักแสดงที่ยังไม่ได้มีประสบการณ์เยอะนะครับอาจจะเป็นเหมือนแบบ ตัวพี่ไม้เองที่เป็นพระเอกหรือตัวพี่มุกเองตัวนีนเองบางครั้งในแต่ละซีนก่อนจะเข้าซีนก็มีการช่วยกันต่อบทบ้างหรือว่าแนะนำช่วยไกด์ในตัวส่วนตัวของผมบ้างครับผม
สำหรับส่วนตัวของนีนเนาะนีนรู้สึกว่า เราโฟกัสกับตัวเองค่อนข้างเยอะกับบทเพราะว่ามันค่อนข้างจะต้องใช้สมาธิมากๆคือถ้าคุยเล่นมากเราอาจจะแบบหลุด character ง่ายก็เลยแบบไม่ค่อยคุยมากค่ะแล้วมีอะไรก็ถามผู้กำกับหรือว่าสังเกตพี่ๆเอาค่ะ
ของมุกก็จะไม่ค่อยได้คุยเนาะ
อืม
ส่วนมากเราจะคุยกับผู้กำกับเป็นหลักค่ะ เพราะว่าเรื่องนี้เราต้องใช้แรงกันเยอะมากทั้งแรงกายแล้วก็แรงใจด้วยค่ะ ก็เลยปรึกษาแต่ผู้กำกับค่ะ
สำหรับผมนะครับก็บรรยากาศในกองมันก็เป็นบรรยากาศที่ทุกคนเหนื่อย ใช่ทุกคนเหนื่อยแล้วก็อยากจะทำงานออกมาให้ดีที่สุด มีสมาธิ ทุกคนตั้งใจมากๆนะครับ แล้วก็อยากให้ทุกคนติดตามซีรีส์ฟางเล่นไฟด้วยนะครับ
สำหรับผมนะครับก็บรรยากาศในกองคือ ถือว่าเล่นง่ายแล้วกันครับเพราะว่ามุกเขาเก่งอยู่แล้วการแสดงเวลาส่งอารมณ์อะไรมันถึงแล้วทำให้เราเล่นง่ายไปด้วยอะไรเงี้ยก็คือสบายเราเลยทีนี้ <laughs> ครับก็ยังไงก็ขอฝากติดตาม ซีรีส์ฟางเล่นไฟด้วยนะครับ
จริงๆก็มันไม่ใช่เรื่องแรกที่ love scene แต่อาจจะเป็นเรื่องแรกที่ love scene เยอะที่สุดแล้วก็ อาจจะภาพค่อนข้างแรงที่สุดก็ว่าได้ค่ะก็รู้สึกว่าก็ไม่ได้กดดันนะคะแต่ว่าก็จะทำให้ดีที่สุดค่ะหนูว่ามันแตกต่างเรื่องนี้ต้องใช้อารมณ์เยอะมากอารมณ์หนูจะแบบสวิงมากค่อนข้างแบบ กลายเป็นคนอารมณ์แบบฉุนเฉียวง่ายมันอ่อนไหวง่ายไม่ว่าจะเจออะไรพอเจอสถานการณ์นี้ก็จะร้องไห้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องปรับเรื่องนี้ค่อนข้างมากไม่ค่อยเนาะส่วนมาก <laughs> ส่วนมากจะเป็นผู้ชาย
ผู้ชายกดดันมากกว่า
ผู้ชายกดดัน ผู้หญิงหนูจะแบบชิวๆจริงๆแล้วอ่ะหนูอยากจะพูดในฐานะของนักแสดงนะคะเรารับบทมาเราก็อยากทำให้เต็มที่บางทีคนดูเขาอาจจะแบบเฮ้ยมันแรงไปเด็กไม่ควรดูอะไรเงี้ยแต่หนูอยากจะบอกว่าทุกเรื่องทุกละครอ่ะมันคือการเอาเรื่องจริงอ่ะมาใช้ เราอ่ะมีหน้าที่ถ่ายทอดให้คุณอ่ะได้เห็นว่าเนี่ยมุมมองของมนุษย์มันจะมีเรื่องเซ็กอ่ะคือเรื่องปกติมนุษย์ทุกคนแทบจะทุกคนอ่ะที่อาจจะไม่ได้บวชอะไรเงี้ยนะก็จะมีเรื่องแบบนี้เป็นปกติเรากล้าที่จะเสนอให้คุณดูอ่ะคุณก็แค่ไปดูแล้วเออ อันเนี้ยคือไม่ดีก็บอกลูกหลานได้บอกน้องว่าเอออย่าทำนี้นะเพราะมันอย่างนี้นะหรือถ้าทำแล้วมันควรป้องกันไหมหรืออะไรอย่างนี้มากกว่าค่ะ
ยังไงก็ขอฝากซีรีส์ฟางเล่นไฟด้วยนะครับผมเชื่อว่าทีมงานทุกคนทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังเลยเราเต็มที่กันมากๆก็ใกล้จะ on air แล้วนะครับก็วันที่ 24 สิงหาคมนี้นะครับผมทาง Monomax ครับผม 3 ตอนแรกนะครับฝากด้วยนะฮะจริงๆของผมถ้าเป็นซีรีส์กับทางโมโนจริงๆมีอีกเรื่องหนึ่งครับผมชื่อเรื่องว่าชะตาชาตะยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยนะกันนะครับผม
ค่ะก็ฝากไว้ด้วยนะคะ คือฟางเล่นไฟเป็นซีรีส์ที่จะทำให้คนดูกลับไปตั้งคำถามกับการกระทำของตัวเองว่าสิ่งที่เราทำเราทำตามอารมณ์ทำตามกิเลสแล้วผลสุดท้ายมันเป็นยังไง เราจะต้องระวังตัวเองแบบนั้นหรือเปล่านะคะ ส่วน ละครซีรีส์ที่จะฝากก็มีสัตว์เสือค่ะของทางโมโนเหมือนกันค่ะ
ก็ฝากติดตามซีรีส์ฟางเล่นไฟ ฝากติดตามทุกๆตัวละครเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมโหลด แอปนะครับผม Mono Max ด้วยนะครับ ติดตามจะได้ติดตามฟางเล่นไฟใช่ครับ แล้วก็ตัวผมเองมีซีรีส์ฟางเล่นไฟ แล้วก็ไวบ้าคว้าฝันครับของโมโนครับ
ฝากกันไว้หมดแล้วนะครับผม สำหรับผมก็ ขอฝากโก้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับผมแล้วก็ทุกตัวละครเลยนะครับ ทุกคนเล่นเต็มที่พยายามเต็มที่ครับอยากให้คนดูได้เห็นความพยายามของพวกเรานะครับก็ขอให้ติดตามพวกเราด้วยนะครับในซีรีส์เรื่องฟางเล่นไฟนะครับผมขอบคุณมากครับ